ครับสวัสดีครับผม by โค้ชตาลนะครับก็ สวัสดีนะครับยามเช้านะอากาศดีนะครับวันนี้ ฝนตกนะครับ ก็ มีคนนะถามผมนะครับเจอผมแล้วก็บอกว่าเห็นมาสเตอร์ตาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบยิ้มหัวเราะนะครับก็ ถามว่า มีความเครียดบ้างไหมมีครับมีครับก็สมัยก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ขี้กลัวนะครับเป็นคนขี้กลัวเป็นคนไม่กล้านะครับเป็นคนที่ไม่กล้าเป็นคนขี้กลัวกังวล นะกดดันนะครับแล้วอาจจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่องผลงานเรื่องของ งานประจำที่เราทำด้วยจากเรื่องงานของเรื่องธุรกิจด้วยหลายๆอย่างแต่ก็ เป็นความโชคดีนะครับเราได้เจอนะครับนะบางสิ่งบางอย่างนะครับเรื่องจิตวิญญาณนะครับก็จิตวิญญาณคือนะก็ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรนะครับก็ เป็นเรื่องการอยู่กับตัวเองนะฝึกจิตใจตัวเองนะครับก็ <coughs> ทุกวันนี้เราเจอยังเจอเรื่องลบอยู่ไหมเจอครับเราแค่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ฝึกตัวเองนะครับเทรนตัวเองนะครับเปลี่ยนคลื่นความคิดนะครับ เปลี่ยนคลื่นก็คือพอเราเจอเรื่องลบแล้วก็เจอเรื่องบวกนะก็ เจอสิ่งลบปุ๊บเราก็บอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณเหตุการณ์ตอนนั้นนะขอบคุณเหตุการณ์นะครับแล้วก็ถอยออกมานะก็ อยู่ตัวเองนะครับอยู่ตัวเองนะครับเราก็เจอสถานการณ์ที่ลบแล้วก็ นะครับ เอาตัวเองนะครับถอยออกมาจากตรงนั้น นะครับแล้วเราเปลี่ยนคลื่นใหม่นะครับเปลี่ยนคลื่นใหม่ก็ นะครับก็เราก็บอกว่า โอเคไม่เป็นไรนะครับเราบอกว่าทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างออกมาดีนะครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับมันอยู่ที่ความเชื่อนะครับอยู่ที่ความเชื่อว่าถ้าเรานะครับ พูดอะไรซ้ำๆไอ้สิ่งนั้นมันจะกลับมาหาเราถ้าเราพูดสิ่งเรื่องลบๆไอ้เรื่องลบๆมันก็จะกลับมาหาเรา เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อมันเป็นจริงเหรอนะครับก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็น หลายๆครั้งนะครับนะอย่างตอนเช้าผมก็พูดชมตัวเองนะครับพูดชมตัวเองขอบคุณตัวเองนะขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะครับ คำว่าขอบคุณก็ทำให้เราดีให้เราดีขึ้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรายิ้ม นะครับเรายิ้ม นะเรายิ้มก่อนนะครับถึงในใจเราอาจจะทุกข์แต่เรายิ้มก่อนเชื่อเนี่ยการยิ้มก็คือเป็นพลังงานที่ดี นะครับมันเป็นเครื่องที่เราเจอโอเคเราเจอเรื่องลบปุ๊บเราเดินถอยมาแล้วเราก็ยิ้มแล้วก็เปลี่ยนขึ้นใหม่ว่าทุกอย่างดีหมดนะไม่มีปัญหาอะไรทุกสรรพสิ่งดีหมดแล้วก็ขอบคุณ ทุกเหตุการณ์ที่เราเจอนะครับ เหตุการณ์ที่เราเจอทำให้เราดีขึ้น นะครับสิ่งแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว นะพลังภายนอก อาจจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ช่างแต่สุดท้ายก็สู้พลังภายในที่อยู่ในใจเราไม่ได้ เราเจอเหตุการณ์ผมเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับมันเรามัวแต่ไปโฟกัสแต่เรื่องข้างนอกนะเรื่องโอ้โหสิ่งมันมีอะไรเรื่อง หลายๆเรื่องเข้ามาเยอะแยะมากมายนะเข้ามาในสมองเราเข้ามาในจิตใจเรานะครับนะ จุดสำคัญที่สุดคือ ภายในจิตใจของเราต่างหากนะที่สำคัญที่สุด นะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะครับมันทำให้ทุกสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำอะไรเราไม่ได้ เพราะตัวเราเองนะครับกว่าผมจะเข้าใจครับนะครับก็ถามว่าทุกวันนี้ผมทำได้ 100% ไหมนะก็ยัง train อยู่แต่ฝึกเราฝึกเรา train เรา train ทุกๆวัน เนี่ย ฝึกชมตัวเองฝึกขอบคุณ นะฝึกที่ว่าเราจะบอกว่าเราเนี่ยสุดยอดนะเรานี่เก่งนะแต่เราอย่าพูดกับคนอื่นนะไม่เราพูดกับตัวเองก่อนนะผมทุกวันนี้ผมไม่ได้พูดกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรา โอเวอร์หรือว่า เฮ้ยมัน เหมือนเกินจริงไปไหมสำหรับผมก็บอกเราคุยตัวเองก่อนคุยต่อหน้ากระจกนะครับก็ ใครจะนั่นเราใครจะว่าเรานะว่าไปว่าเรารับลุงรับปล่อยเขานะครับอันนั้นคือปัญหาของเขาปัญหาของเราคือเรา train ยังไง train จิตใจให้เราของเรายังไงนะครับให้มีความสุข ให้มีความสุขนะครับอยู่รอบข้างมีความสุขเจอทุกคนให้ยิ้มนะครับให้ยิ้มนะให้อภัยทุกคน นะเรารู้บางคนเนี่ยคิดลบกับเรานะไม่เราคิดบวกเราก็แต่เราคิดบวกกับเขา นะเราคิดบวกเขาคนที่มีความสุขคือเรา นะครับเขาคิดลบกับเรานะครับ เขาคือสิ่งที่เขาได้รับคือนะครับเขาได้รับสิ่งลบกลับไปเท่านั้นเองนะครับก็ เป็นการนะ train ตัวเองนะฝึกตัวเองนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยัง train อยู่แต่ถามว่าเราตื่นมาแล้วก็ยิ้มชมตัวเองแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว นะครับก็ไปลองทำดูนะครับไปลองทำดูก็ เราคลิปต่อไปนะครับคงได้เจอกันก็ขอบคุณนะครับผมคือ ในนามของผมก็ จะมีอะไรในสิ่งดีๆมาแบ่งปันนะครับกับ นะครับโค้ชตาลนครดีครับ by โค้ชตาลครับสวัสดีครับ